วันนี้เวลา 13:52 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงรับแจกันดอกไม้และของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2565 จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้คณะองคมนตรีและคู่สมรสคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสประธานวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาประธานศาลฎีกาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและคู่สมรสประธานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุดตุลาการศาลปกครองสูงสุดผู้บัญชาการกองทัพไทยปลัดกระทรวงกลาโหมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้บริหารกรุงเทพมหานครเฝ้าถวายเงินและสิ่งของและถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2565 และต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้คณะโรงเรียนมูลนิธิสมาคมหน่วยงานและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายเงินและสิ่งของและถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2565 อาทิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนมูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระอุปถัมภ์โรงเรียนจิตรลดาสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาจังหวัดนครพนมกำแพงเพชรและสุราษฎร์ธานีโรงเรียนราชวินิตมัธยมโรงเรียนราชวินิตประถมโรงเรียนราชินีและมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในโอกาสนี้ทรงรับเงินที่หน่วยงานและคณะบุคคลต่างๆถวายพระราชทานแก่มูลนิธิต่างๆที่มาเฝ้าและพระราชทานเงินที่มูลนิธินำมาถวายคืนแก่มูลนิธิต่างๆเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือด้านต่างๆแก่ประชาชนต่อไป วันนี้เวลา 7:50 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2565 ณ ท่าวาสุกรีเขตดุสิต ในการนี้องคมนตรีปล่อยโคเพศผู้และเพศเมีย1คู่สำหรับเป็นโคพระราชทานให้แก่นายพลึนดีรบรำเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์นำไปเลี้ยงและใช้ประโยชน์เพื่อเพิ่มผลผลิตตามวัตถุประสงค์ของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ และจากนั้นปล่อยนกปรอดหัวโขน 45 ตัว และปล่อยพันธุ์ปลาไทย 9 ชนิดประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาเทพา ปลาโพง และปลากระโห้ รวม 490,000 ตัว เพื่ออนุรักษ์และขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ รักษาความสมดุลในระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์